jk มานำเสนอรถเก๋งมือสองนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมและจับจองกันค่ะ เข้ามารับชมกันแล้วนะคะ ช่วยคอมเมนต์สติกเกอร์รายงานตัวกันหน่อยนะคะ ส่งเป็นกำลังใจให้ admin หน่อยนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ ขอแนะนำให้ชมกับรถ Toyota Vios นะคะ สีขาว ดูสวยสะอาดตาค่ะ ราคาน่าประทับใจนะคะ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่านกับ Toyota Vios Gen สอง นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะคันนี้ รถขับดีค่ะ ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะ เครื่องยนต์ก็ประหยัดค่ะ รถไม่มีชนหนักนะคะ ขับดีช่วงล่างดี หน้าหลังเดิมๆ น็อตไม่ขยับ มีสปริงโหลดนะคะ สีสวยกระจังหน้า Rs มีกรองเลสเรียกว่ามีของแต่งกันบ้างค่ะ พอหล่อๆเล็กๆน้อยๆนะคะ พอเป็นสีสันค่ะทุกท่าน มีจอ Android มีค้ำซีค่ะล้อแม็ก te สามสิบเจ็ด ยางปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยังดียังใช้งานกันได้นะคะ มีค้ำล่างค่ะ เอกสารครบ ภาษีพรบหกแปด ราคาคันนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ สนใจดูรถได้ที่ปทุมธานีอยู่แถวลาดหลุมแก้วค่ะ โทรคุยสอบถามเพิ่มเติมติดต่อโดยตรงกันได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดมินได้ใส่เบอร์โทรพร้อมรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อได้สะดวกต่อการติดต่อและนัดดูรถนะคะ ถูกใจแนะนำให้นัดหมายล่วงหน้าอัปเดตสถานะ และไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อจะได้ตรวจสอบทั้งสภาพของรถและเอกสารต่างๆ ให้ชัดเจนและเป็นที่พึงพอใจนะคะ สวัสดีค่ะ